สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องอชิ อชิรวัตติ์ลูกชายฟลุ๊ค เกริกพลฉายแววซุปตายิ่งโตยิ่งหล่อเปิดตัวได้ไม่นานก็เป็นที่จับตามองสำหรับอชิ อชิรวัตติ์หรือน้องอชิลูกชายสุดฮอตของฟลุ๊ค เกริกพล มัสยวาณิชและโบชญาดานับตั้งแต่เจ้าตัวพาเพื่อนสาวคนสวยมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักแถมมักจะมีภาพถ่ายร่วมเฟรมในโมเมนต์พิเศษออกมาให้ได้เห็นผ่านโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆโดยล่าสุดบรรดาสื่อได้มีโอกาสเจอคุณพ่อฟลุ๊ค เกริกพลในรายการจึงไม่พลาดที่จะเข้าไปเจาะไมค์อัปเดตความรู้สึกเกี่ยวกับกระแสข่าวสุดฮอตของลูกชายรวมถึงพัฒนาการและความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องนาตาชาลูกสาววัยแบเบาะซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจให้เราฟังว่าก็ปกตินะครับผมก็คิดว่าดีแล้วเหมาะสมกับอายุในฐานะที่ผมเป็นพ่อผมก็รู้สึกสบายใจมากกว่าไม่สบายใจสบายใจที่เรารู้ว่าเป็นใครเราได้เจอซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่โอเคแต่ถ้าถามว่าอาชิพามาเปิดตัวในฐานะอะไรเพื่อนครับอาชิบอกว่าเป็นเพื่อนถามว่าแฟนๆที่ติดตามข่าวชื่นชมว่าเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่โอเพนอาชิก็เลยกล้าที่จะพามาเปิดตัวเจ้าตัวกล่าวว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เป็นคนดุและก็คิดว่าอะไรที่เหมาะสมกับอายุผมก็โอเคผมไม่ได้คิดว่าจะต้องหวงอะไรหวงไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ถามว่าเรามีคำแนะนำบ้างไหมเจ้าตัวกล่าวว่าเหมือนเขาคุยกับคุณแม่มากกว่า
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info
ขอบคุณครับ